แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ยกนี้ซิตี้จะแพ้ในพรีเมียร์ลีก สาม นัดรวดหรือเปล่า หรือแมนยูไนเต็ดในยุคของรูเบน อโมริม จะชนะในพรีเมียร์ลีก สอง นัดติดได้หรือยัง เดี๋ยวคลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันครับ ก่อนอื่นเหมือนเดิมนะครับ ใครมาดูคลิปไม่ชอบกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เห็นคลิปนี้จากช่องทางไหนติดตามช่องทางนั้นเลยนะ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมเครื่องดื่มหรืออยากสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ก็ inbox มาสอบถามรายละเอียดได้ตามไลน์ที่เห็นบนหน้าจอได้เลยนะครับ ผมพาไปเริ่มพาไปดูตารางคะแนนก่อนครับ ก่อนเริ่มเกมณนาทีที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยแมนยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด และซิตี้อยู่อันดับที่ สิบหก ของตารางครับ คือของแมนยูคุ้นเคยครับฤดูกาลที่แล้วอยู่ประมาณนี้แหละ สิบเอ็ด สิบห้า สิบหก แต่ซิตี้เนี่ยครั้งสุดท้ายที่เราเห็นพวกเขาอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่จำไม่ได้ใช่ไหม แล้ววันนี้ครับถ้าเกิดซิตี้แพ้ขึ้นมาพวกเขาจะยังอยู่ที่เดิมนะครับอ่ะแต่จะแพ้หรือไม่เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับก่อนอื่นนะผมไม่ขอย้อนสถิติไปไกลแบบ ห้า ปี สิบ ปี ห้า นัด สิบ นัดไม่ย้อนครับ เราพูดถึงแค่ช่วงปีถึง สอง ปีหลังแล้วกันซิตี้กับแมนยูเนี่ยเจอกันบ่อยนะ เพราะไม่ได้เจอกันแค่ในพรีเมียร์ลีกนะครับ พวกเขาเจอกันยัน เอฟ เอ คัพเลย เอฟ เอ คัพสองครั้งล่าสุดที่ สอง ทีมนี้ชิงกันเนี่ยต่างฝ่ายต่างชนะกันคนละครั้งฤดูกาลที่แล้ว สอง ทีมนี้เจอกัน สาม นัดนะครับ มี Community Shield นะครับ แชมป์ชนแชมป์คือซิตี้ชนะจุดโทษ และในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแมนยูไนเต็ดไม่แพ้ซิตี้เลย อันนี้เหลือเชื่อมากนะครับ เพราะว่าแมนยูสามารถบุกชนะซิตี้ที่เอติฮัดได้ สองหนึ่ง และก็เสมอในบ้าน ศูนย์ศูนย์ และมันคือยุคของรูเบน อโมริม นั่นเท่ากับว่ารูเบน อโมริมกับการคุมแมนยูไนเต็ดเนี่ยเจอซิตี้มา สอง นัดไม่เคยแพ้ วันนี้ต้องดูครับว่าสถิติจะยังอยู่ไหม ทีนี้เราไปดูความพร้อม นี่คือสิ่งที่ ฝั่งซิตี้กองเชียร์ซิตี้ก็กังวลนะครับ กองเชียร์แมนยูบางคนก็ลืมนึกถึงของตัวเอง แล้วก็ไปเหลิงไปไปมั่นใจแบบเต็มประดาเกินไปนะครับ คือฝั่งซิตี้จริง ๆ แล้วอ่ะ เอาถ้าเราไปเจาะจริงๆนะครับ คนที่ลงไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแค่โอมามามุด แล้วก็มี อารยันเชกี้ มีคาวินฟิลิป มีโควาซิตเท่านี้เลยนะครับ แล้วก็เอนูริที่เหลือเนี่ยเช็ดฟิตนะครับและไอ้ที่เช็ดฟิตไม่ใช่น้อยๆ ไม่ใช่ขี้ๆ ส่วนของแมนยูครับ เมสันเมาท์ก็ต้องเช็ดฟิตนะครับลิซันโดมันซินี้ก็ต้องเช็ดฟิต หรือมาติวคุนยาก็ต้องเช็ดฟิต ไม่ได้พร้อมกับซิตี้แต่อย่างใด ทีนี้เราไปดู สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลง จะได้เห็นว่าแมนยูไม่ได้เป็นต่อหรือได้เปรียบซิตี้เลย ฝั่งซิตี้ครับ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงนะ ดอนนารุม่าเฝ้าเสานะครับ เซนเตอร์จะเป็นรูเบนดีอาร์ตแล้วก็จอห์นสโตนนะครับหรือไม่ก็เป็นคูซานอฟนะ ซ้ายจะเป็นกวาดิโอมายืนแทนเอโนรีนะครับ แล้วก็ขวาเนี่ยคาดว่าจะเป็นมาติอุนูเนสหรือไม่นะครับ ก็จะเป็นคูซานอฟหรือจอห์นสโตนเนี่ยไปยืนนั่นแหละนะครับ กลาง สาม ตัวนะครับ จะเป็นโรดี้ไรเดอร์และก็เบนเนอร์ซิวาโดยเฉพาะตรงกลางเห็นไหมครับว่าซิตี้เป็นต่อแมนยูใสๆเลย ตัวบนครับ ซ้ายจะเป็นโดกู ขวาจะเป็นบ๊อบ แล้วก็หน้าเป้าจะเป็นเออร์ลินบราวน์ฮาแลนด์ส่วนฝั่งแมนยูครับประตูวันนี้จะยังเป็น เอาแต่บายินดีอยู่นะครับ เพราะว่าอามาริบอกแล้วว่า ลาเมนเนี่ยยังไม่มีประสบการณ์พรีเมียร์ลีกจะยังไม่รีบใช้นะเซนเตอร์สามคนครับคาดว่าจะใช้ชุดเดิมคือลุคชอเดลิกแล้วก็เรนิโยโรวินแบ็กฝั่งซ้ายจะกลับมาใช้ดอกูวินแบ็กฝั่งขวาเป็นอามาดเดียโลกลางสองตัวเป็นคาเซมิโร่และบรูโน่แฟร์นันเดสตัวบนครับในกรณีคุนย่าไม่พร้อมก็จะเป็นเอมโบโมนะครับแล้วก็เป็นโจชัวและก็หน้าเป้าวันนี้หวังว่ามึงจะใช้เชสโก้สักทีนะคือชาวบ้านเขาไม่เห็นต้องรอเลยเห็นไหมครับไอ้นิดของไอ้นิวคาสเซิลลงและยิงได้แล้วเอกิติเก้มาถึงเขาก็ลงตัวจริงเลยไม่เห็นต้องรออะไรตั้ง สี่ห้า นัดฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าอาโมริมยังไม่ใช้เชสโก้เป็นตัวจริงมีคำถามแน่นอนนะครับทีนี้อย่างที่บอกครับอย่างที่ผมไล่ไปอะครับแต่ละคนของซิตี้แต่ละทีม สิบเอ็ด ตัวของซิตี้กับ สิบเอ็ด ตัวของแมนยูซิตี้ก็ดูดีกว่าได้เล่นในเอติฮัดสเตเดียมด้วยนะครับเพียงแต่ว่าทำไมแฟนแมนยูหลายคนถึงรู้สึกว่าวันนี้จะมีแต้มหรือแฟนซิตี้หลายคนถึงไม่ค่อยมั่นใจในวันนี้ด้วยฟอร์มของซิตี้ในสองนัดล่าสุดครับและฟอร์มการเจอกันในช่วงหลังเนี่ยซิตี้ชนะแมนยูไม่ค่อยได้เอาง่ายๆคือสองนัดล่าสุดซิตี้ชนะไม่ได้เลยมันเลยทำให้มันกังวลแต่ถ้าถามผมนะส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าวันนี้แมนยูไนเต็ดอย่างมากน่าจะแค่เสมอครับซิตี้น่าจะไม่ถึงขั้นคาบ้านนะครับคือถ้าวันนี้คาบ้านนี่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะเพราะว่านี่คือเกมที่เหมาะกับการจะดึงโมเมนตัมครับถ้าซิตี้จะกลับมาวันนี้คือจุดเริ่มต้นถ้าวันนี้คุณไม่ชนะคุณกะจะไป เริ่มต้นที่เกมกับอาร์เซนอลที่เอมิเรตส์สเตเดียมซึ่งอันนั้นยากมากฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมเชื่อว่าซิตี้และเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะใส่เต็มจะมีสมาธิเต็มที่และเชื่อว่าซิตี้จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยวันนี้สกอร์ที่คาดว่าจะได้เห็นนะครับ สองหนึ่ง หรือ สองสอง นะครับซิตี้ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยกดติดตามช่องด้วยนะครับ